คุณภาพของผ้าจากฝีมืออันเลื่องชื่อของช่างหัตถศิลป์ไทย นอกจากการสืบสานวิธีการตามแบบฉบับดั้งเดิมของบรรพบุรุษแล้ว ช่างฝีมือท้องถิ่นยังคงช่วยกันรักษาความพิถีพิถัน ความประณีตบรรจงในทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้ผ้าที่มีคุณภาพสูงสุดและมีความสวยงาม กระบวนการสร้างสรรค์ผ้าที่สมบูรณ์พร้อม จึงต้องเริ่มต้นอย่างละเอียดถี่ถ้วนตั้งแต่การผลิตเส้นใยประเภทต่างๆ เส้นใยไหม เป็นเส้นใยที่นิยมนำมาทอผ้าหลากหลายประเภท เพราะคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ดี มีความเหนียว ลื่นเป็นมัน และยืดหยุ่น เมื่อทอเป็นผืนผ้าแล้วมีความสวยงาม และยังระบายความร้อนได้ดี ตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าแล้วสวมใส่สบาย เส้นใยไหมที่นำมาถักทอเป็นเครื่องนุ่งห่ม ได้จากหนอนไหมที่จัดเป็นตัวอ่อนของผีเสื้อชนิดหนึ่ง กินใบหม่อนเป็นอาหาร คนท้องถิ่นที่มีอาชีพทอผ้าไหมส่วนใหญ่ จึงนิยมเลี้ยงหนอนไหม และปลูกสวนหม่อนควบคู่กันไปด้วย หนอนไหมจะฟักออกจากไข่ กินใบหม่อนเป็นอาหาร วนเวียนกิน นอน และลอกคราบประมาณ4 ครั้ง จนกระทั่งตัวไหมสุกมีสีเหลืองนวล และเริ่มพ่นใยออกมาห่อหุ้มตัวเองที่เรียกว่ารังไหม รังไหมที่ได้มาจะนำไปต้มในน้ำสะอาด ส่วนใหญ่ใช้ภาชนะที่เป็นหม้อดิน เหนือปากหม้อมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าพวงสาว ประกอบด้วยไม้โค้งสำหรับแขวนรอก และมีไม้รูปร่างแบนเจาะรูตรงกลางสำหรับร้อยเส้นใยจากหม้อต้มไปยังรอกที่แขวนอยู่ด้านบน เครื่องมืออีกชิ้นคือ ไม้ขืบ มีลักษณะเป็นไม้ง่าม ยาวประมาณ1 ศอกเศษสำหรับกดและเขย่ารังไหมที่ลอยน้ำอยู่ในหม้อ ขณะที่อีกมือหนึ่งจะคอยสาวไหมจากรอกไปลงในภาชนะที่ใช้เก็บเส้นใย ใยไหมแต่ละเส้นมีขนาดเล็กละเอียด การสาวไหมต้องสาวเส้นใยออกจากรังหลายๆรังพร้อมกัน ดังนั้นผู้สาวไหมจึงต้องอาศัยความชำนาญและทักษะในการทำให้ใยไหมเกาะกันเป็นเส้นตามขนาดที่ต้องการ ในการสาวไหม สามารถแบ่งตามลักษณะเส้นใยที่สาวขึ้นมาได้3ประเภทคือ การสาวไหมหลืบ เป็นการสาวไหมครั้งแรก ซึ่งเป็นชั้นเปลือกนอก มีความหยาบ มีขุยและปุ่มปมจำนวนมาก เส้นใหญ่บ้าง เส้นเล็กบ้าง ไม่สม่ำเสมอกัน การสาวครั้งที่สองเรียกว่า การสาวไหมคอ เส้นไหมคอจะมีลักษณะเส้นเล็กละเอียดเรียบเสมอกัน ซึ่งนิยมนำมาทอเป็นผ้าผืน เพื่อตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าแบบต่างๆ และประเภทสุดท้าย การสาวไหมลวด คือการสาวตั้งแต่เปลือกจนหมดรังไหม โดยไม่หยุดเว้น โดยไม่แบ่งว่าเป็นไหมชั้นนอกหรือไหมชั้นใน เส้นไหมที่ได้จะนำมาทำเป็นใจเพื่อความเรียบร้อยและความสะดวกในการนำไปทอผ้า การเลี้ยงหนอนไหม การปลูกสวนหม่อนเพื่อนำรังไหมมาผลิตเส้นใย รวมถึงการทอผ้าไหมประเภทต่างๆ พบมากในท้องถิ่นหลายจังหวัดทางภาคอีสาน ซึ่งวิธีการและเครื่องมือเครื่องใช้ยังคงสืบทอดกันมาในแบบดั้งเดิมตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ และเส้นใยไหมที่ผลิตขึ้นจากวิธีการดั้งเดิม ก็ยังเป็นเส้นใยไหมที่มีคุณภาพดี พร้อมสำหรับการนำไปย้อมสีให้สวยงาม และทอเป็นผืนผ้าตราบจนทุกวันนี้ ฝ้ายเป็นไม้เล็กกึ่งไม้พุ่มขนาดเล็ก ลำต้นสูงประมาณ 1 เมตรถึง 1 เมตร 50 เซนติเมตร เติบโตได้ดีในบริเวณที่มีอากาศร้อน และกลางแจ้งที่มีอากาศโปร่งสบาย คุณสมบัติของฝ้ายสามารถดูดความชื้นและระเหยเป็นไอได้ดี เส้นใยฝ้ายจึงเหมาะอย่างยิ่งที่จะนำมาทอเป็นเสื้อผ้าสำหรับเมืองร้อน เพราะผู้สวมใส่จะรู้สึกเย็นสบาย ในเมืองไทยจึงนิยมปลูกฝ้ายหลากหลายพื้นที่ เพื่อนำใยฝ้ายมาทอเป็นผืนผ้าเป็นเครื่องนุ่งห่มในชีวิตประจำวัน ฝ้ายชนิดที่ปลูกในเมืองไทยส่วนใหญ่ให้ปุยสีขาว และมีอีกชนิดซึ่งให้ปุยสีน้ำตาลอ่อน งดงามตามธรรมชาติ ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าสีขี้ตุ่นหรือสีตุ่น แต่เป็นพันธุ์ที่หายาก ให้ปุยสั้นไม่ค่อยฟู และปั่นยากกว่าพันธุ์ที่ให้ปุยสีขาว ต้นฝ้ายจะปลูกกันในช่วงต้นฤดูฝน ราวเดือนพฤษภาคม พร้อมๆกับการทำนา และใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือน จึงเริ่มผลิดอกออกฝัก ปุยฝ้ายที่ได้จากการเก็บเกี่ยวต้องผึ่งแดดประมาณ 3-4 วันให้แห้งสนิท เพื่อป้องกันเชื้อรา และนำมาสู่กระบวนการทำปุยฝ้ายให้กลายเป็นเส้นใย โดยเริ่มจากการคัดแยกเมล็ดออกจากปุยฝ้าย ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า หีบฝ้าย จากนั้นก็นำมาดีดให้แตกเป็นปุย ด้วยแรงสั่นสะเทือนของเครื่องมือที่มีรูปร่างและมีสายคล้ายคันธนูที่เรียกว่า สายดีดหรือกงดีดฝ้าย หลังจากดีดฝ้ายจนแตกเป็นปุยละเอียดจนได้ที่แล้ว จึงนำมามวนหรือม้วนให้เป็นหลอดขนาดเท่าหัวแม่มือ คล้ายกับการมวนบุหรี่ และนำมาปั่นเป็นเส้นด้าย โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า ใน เส้นด้ายจำนวนมากจะถูกนำมาทำเป็นใจ เพื่อป้องกันไม่ให้เส้นด้ายพันกันยุ่งเหยิง และช่วยให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นกลุ่มก้อน สะดวกต่อการนำมาปั่นหลอด แยกเป็นเส้นด้ายยืน หรือเส้นด้ายพุ่ง เพื่อใช้ในการทอผ้าให้สวยงามต่อไป การเดินทางของวัสดุจากธรรมชาติจนเสร็จสิ้นเป็นเส้นใย ผ่านขั้นตอนที่มีความละเอียดอ่อน ใช้ทักษะและความชำนิชำนาญสูง ผสมผสานกับเทคโนโลยีจากภูมิปัญญาที่เป็นมรดกตกทอดในท้องถิ่น นับเป็นเพียงขั้นตอนเริ่มต้นของการทอผ้า จากนี้ช่างต้องอุทิศเวลาและความพิถีพิถันอีกยาวนาน เพื่อให้ผืนผ้าเสร็จสมบูรณ์ พร้อมไปด้วยคุณค่าแห่งงานหัตถศิลป์ผ้าไทย